รัสเซียเขากำลังจะมีการจัดงานใหญ่นะครับเป็นการเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะครับกับการครบรอบ 80 ปีที่ทางสหภาพโซเวียตมีชัยเหนือกองทัพนาซีตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับแต่ว่าการจัดงานในปีนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่ารัสเซียได้มีการเชื้อเชิญผู้นำหลายประเทศให้ไปร่วมงานเป็นหลัก10ประเทศเลยนะครับและหนึ่งในผู้นำประเทศที่จะเดินทางมาแน่นอนจากการยืนยันของทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนั่นก็คือผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับโดยจะเดินทางมารัสเซียในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 พฤษภาคม 68 นี้แต่งานจริงๆของวันแห่งชัยชนะเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคม 68 นะครับแล้วทีนี้ก่อนที่ผู้นำของจีนจะเดินทางมาเนี่ยรัสเซียก็มีการส่งสัญญาณแล้วว่าเดี๋ยวจะหยุดยิงชั่วคราวกับยูเครนนะเป็นระยะเวลา 3 วันด้วยกันนับจากวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 68 ปรากฏว่ายูเครนไม่รับข้อเสนอนี้ครับยูเครนเขาบอกกับรัสเซียว่าถ้าจะหยุดยิงเนี่ยขออย่างน้อย 30 วันฮะต้อง 1 เดือนเท่านั้นแล้วก็เสนอหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขด้วยเป็นเวลา 30 วันดังนั้นตรงส่วนนี้เองเนี่ยทำให้ยูเครนเขาไม่รับประกันความปลอดภัยของผู้นำนานาชาติที่จะเดินทางมาร่วมงานที่รัสเซียด้วยนะครับอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันต้องจับตาดูให้ดีว่าจะมีการเจรจาหารือกันก่อนหน้าที่บรรดาผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยจะเดินทางไปถึงรัสเซียได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าด้านหนึ่งโฆษกของรัฐบาลรัสเซียดิมิทรี เพสคอฟเขาบอกนะครับการที่รัสเซียหยุดยิงก่อน 3 วันเนี่ยเพื่อจะเป็นการดูความพร้อมของยูเครนดูซิว่ายูเครนพร้อมจะมีการเจรจาตกลงกันได้หรือไม่ในการจะหยุดยิงระยะยาวในการจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพในระยะยาวได้ต่อไปอันนี้ก็จับตาดูฮะไม่รู้ว่าต้องโทษใครหรือว่าอย่างไรหรือว่าใครที่มีน้ำหนักมากที่สุดที่จะนำไปสู่การหยุดยิงได้ยืดยาวมากขึ้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ดูเหมือนว่าจะมีความต้องการแล้วก็มีวาระที่ตัวเองต้องการผลักดันที่แตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำของจีนเดินทางมาเยือนรัสเซียรอบนี้จะมีการยกระดับความสัมพันธ์ซึ่งของเดิมรัสเซียกับจีนก็แนบแน่นอยู่แล้วก็จะยกระดับให้แนบแน่นมากขึ้นไปอีกแล้วก็จะมีการลงนามข้อตกลงน่าจะหลายฉบับมากเหมือนกันนะครับในการทำมาค้าขายร่วมกันฮะแล้วไม่ได้มีเพียงแค่ผู้นำของจีนเท่านั้นที่จะมานะครับยังมีผู้นำของบราซิลผู้นำของเบลารุสแล้วประเทศในแถบเอเชียกลางอีกหลายประเทศก็จะมาด้วย